ยิ่งวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิต เพิ่มมากขึ้น ยิ่งเป็นโอกาส ให้เรา ได้สั่งสมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการ หยุดนิ่งเฉย หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ในตำแหน่งศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเรา เกิดการไหลเวียนของกระแสธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปตาม เส้นทางสายกลาง ของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อุปสรรค ปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เกิดขึ้นเฉพาะส่วนด้านนอกของเส้นทางสายกลาง เป็นตำแหน่ง ที่ หยาบกว่า ตำแหน่งเส้นทางสายกลาง เราจึงสามารถ ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมโลภโกรธหลง ที่สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ให้หยุดอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา อย่างง่ายดาย อยู่ในสภาวะหยุด นิ่งเฉย สภาวะหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึก ที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งหมดทุกส่วน อย่างอื่นไม่ใช่ ที่พึ่งที่ระลึก เราดำเนิน เข้าสู่ศูนย์กลาง ตัวตนที่แท้จริงของเรา เกิดทางออก โดยการเปลี่ยน วิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิต เป็นโอกาส ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ได้ เพิ่มขึ้นตลอด ความก้าวหน้า ของการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ในตำแหน่งศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งเกิดขึ้นใหม่อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ให้กับธรรมอื่น ที่รวมเป็นธรรมโลภโกรธหลงอย่างมาก จึงทำให้ ธรรมโลภโกรธหลง ต้องหยุดการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงรุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างมาก เพื่อหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตของธรรมโลภโกรธหลง วิกฤตที่เกิดขึ้นในนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้เป็นการบอกถึงวิกฤตที่มีมาก ในธรรมโลภโกรธหลง เราจึงต้องสังเกตอย่างละเอียด มั่นในบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ถูกหลอกลวง ให้รับกระแสธรรมโลภโกรธหลง เข้ามาใน ตัวของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ กระแสธรรมโลภโกรธหลง ที่ไหลเวียน ในท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ มีรายละเอียด ที่เราค้น เพื่อแยก ธรรมทั้งหมด ออกจากกันอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเราลงรายละเอียด เพื่อไม่ให้ถูกหลอกลวง ไปรับธรรมโลภโกรธหลง ให้ไหลเวียนอยู่ในตัวของเรา ให้มีเฉพาะกระแส ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเท่านั้น โดยสภาวะ ที่ปกติ ที่เป็นมาตรฐาน ที่ชัดเจน ว่าเรา ไม่ถูก หลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง ให้ไหลเวียนอยู่ในตัวของเรา โดยอยู่ในสภาวะที่เรียบง่าย ที่สุด เป็นสภาวะ หยุดนิ่งเฉยหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งผู้รู้ ได้ลงรายละเอียด เป็นสภาวะมักน้อยสันโดษ คือสภาวะที่ ไม่ไป รับ ธรรมโลภโกรธหลง เข้ามาอยู่ในตัวของเรา ไม่ถูกหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง ที่สร้างเวลาสร้าง รายละเอียดองค์ประกอบ เพื่อ ให้เรา ต้องการ เป็นเจ้าของ สิ่งที่ทำโลภโกรธหลง ได้ สร้างได้เลี้ยงรักษาไว้ มักน้อยสันโดษ ชัดเจน ในจักรวาลมนุษย์ ที่ทำโลภโกรธหลง อยู่ในท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้มาก สร้างเวลาของธรรมโลภโกรธหลงได้มาก ตำแหน่งที่ปลอดภัย มีเพียงแกนกลางเส้นทางสายกลาง ตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เราจึงต้องมักน้อยสันโดษ ดำเนินชีวิต เป็นอย่างอยู่ อยู่ในสภาวะปกติ ดำเนินไปตามกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตามเส้นทางสายกลาง ไม่หลุด ไปจากเส้นทางสายกลาง ซึ่งมีศูนย์รวมณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สภาวะ ที่ปลอดภัย จึงเป็นสภาวะมักน้อยสันโดษ ซึ่งเป็นสภาวะ ที่สามารถ พึ่งพาตัวเองได้ ให้ผู้อื่น พึ่งพาได้ สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ทุกอย่างด้วยตัวเราเอง เพื่อไม่ให้ถูกหลอกลวง ไปเข้าวงจรของกระแสธรรมโลภโกรธหลง เป็นสภาวะมักน้อยสันโดษ เพื่อให้กระแสธรรมบารมี30ทัศนี้ ได้เดินทางรุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลง ได้พื้นที่ ได้ ธรรมได้ธาตุ ที่เป็นส่วนของธรรมโลภโกรธหลง มากขึ้นเรื่อยๆสภาวะมักน้อยสันโดษ จึงเป็นสภาวะของการรวมสมบัติ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสภาวะรวบรวมปัจจัยสี่ รวบรวมพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ด้วยสภาวะมักน้อยสันโดษจึง เปลี่ยนวิกฤต เป็นโอกาส ของ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต เพิ่มมากขึ้นตลอดเวลา เป็นโอกาสในการพัฒนาปรับปรุง ธรรมโลภโกรธหลง ให้ถูกสร้างขึ้นเกิดเป็น บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นสภาวะ ที่หาประโยชน์ จากธรรมทั้งหมด ทั้งส่วนที่เป็นธรรม ทั้งส่วนที่เป็นธาตุ ทำให้เป็นประโยชน์ กับธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราจึงต้องสังเกตอย่างละเอียด ให้อยู่ในสภาวะสถานะ มักน้อยสันโดษ ไม่รับ ธรรมโลภ โกรธหลง มาเป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา เริ่มที่ตัวเรา ค้นเข้าไปในตำแหน่ง ศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเรา อยู่ในสภาวะมักน้อยสันโดษ เพื่อรวบรวมสมบัติทั้งหมด ให้เป็นของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวบรวมสมบัติ ที่ได้จาก นิพพานธรรมทั้งหมด ได้เครื่องจักรพลังงานละเอียด มาเป็นตัวตนที่แท้จริง ใหม่ๆของเรา ที่สมบูรณ์ เพิ่มมากขึ้นทุกอนุเวลา สถานะสภาวะที่ไม่มักน้อยสันโดษ เป็นสถานะสภาวะรวบรวม ธรรมโลภโกรธหลง ให้มาไหลเวียนอยู่ในตัวของเรา ให้ไหลเวียนอยู่ในท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอื่นๆ เป็นสภาวะที่เสียสมบัติ เสียปัจจัยสี่ เสียพลังงานทั้งละเอียดและหยาบ ถูกยึดจากธรรมโลภโกรธหลง จึงเป็นสภาวะ ที่ขาดแคลน เป็นสภาวะ ที่ถูกหลอกลวงให้ทำร้ายทำลาย ตัวเอง ซึ่งกันและกันในคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ดังตัวอย่างในยุคกาขาว ที่คนสัตว์สิ่งของ อยู่ในสภาวะไม่มักน้อยไม่สันโดษ รวมกันอยู่ด้วยกระแสธรรมโลภโกรธหลง รวมกัน เพื่อถูกยึดธรรมยึดธาตุ ยึดสมบัติทั้งละเอียดทั้งหยาบไปเป็นของธรรมโลภโกรธหลง เป็นสภาวะที่ขาดแคลน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จึงเป็นสภาวะที่ขาดแคลนปัจจัยสี่ ขาดแคลนพลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นสภาวะที่ถูกหลอกลวง ให้เป็นไปตาม การบังคับควบคุมสร้างเลี้ยงรักษา จากกระแสธรรมโลภ โกรธหลง เป็นสภาวะที่ทำให้เกิดกทมขอ เพิ่มขึ้น เป็นสภาวะที่ถูกหลอกลวงปิดบัง ไม่ให้ เข้าสู่สภาวะ มักน้อยสันโดษ ดังตัวอย่างที่เกิดขึ้นในยุคกาขาว ที่รับรู้ได้ถึง วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่เพิ่มขึ้น เกิดธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นธรรมกิเลส เพิ่มมากขึ้นเกิดคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ เพิ่มมากขึ้น ถูกบังคับ จากธรรมโลภโกรธหลงจากกิเลส ให้ตายให้เสียสภาพ ร่างกาย เกิดอภิ สังขารเป็นภัยพิบัติ เพิ่มขึ้น โดยไม่รู้ ว่าวงจรกทมขอนี้ มาจากสาเหตุใด จึงไม่รู้วิธีการหยุด โครงสร้างกทมขอ ยังถูกหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง ให้สร้างโครงสร้างกทมขอหนาแน่นเพิ่มขึ้น โดยไม่รู้วิธีหยุด โครงสร้างกทมขอ ซึ่งง่าย ซึ่งเป็นปกติของตัวตนที่แท้จริงของทุก ส่วนนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ ที่ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ หยุดวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมดอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หยุดโครงสร้างกทมคอเปลี่ยนกระแสธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับ แคบ ทานศีลสภาสมาธิปกติ ได้ผลของการเกิดหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธรรมโลภโกรธหลงที่หลอกลวง ให้รับรู้ ว่าวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่มาก ที่มีอานุภาพมาก สามารถแก้ได้ อย่างง่าย อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา จากการ ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของการค้นเข้าไปในศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำโลภโกรธหลงจึง ปิดบัง ไม่ให้เรา ค้นเข้าไปในตำแหน่งศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเรา ไม่ให้รู้ว่าการหยุด กระแสโลภโกรธหลง การเปลี่ยนกระแสโลภโกรธหลง การหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เกิดขึ้นอย่างง่าย ดายตลอดเวลาเป็นปกติณ ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ที่เราสังเกตอย่างละเอียด รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รักษาตัวตนที่แท้จริงของเรา คือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ด้วยการรักษาศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ด้วยการสังเกตอย่างละเอียดนึกคิดรับรู้จดจ่อณศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเรา ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในสภาวะมักน้อยสันโดษ หยุดนิ่งเฉย หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์เป็นปกติตลอดเวลา รวมสมบัติ เพิ่มมากขึ้นตลอด ได้รูปสมบัติ คุณสมบัติทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติ ลาภยศ ได้ จักรวาล ที่เป็นปกติ ที่เป็นจักรวาล ที่เป็นที่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ อย่างสมบูรณ์ทุกจักรวาล ที่ทำโลภโกรธหลงปิดบังไม่ให้รู้ จึง รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโล เกิดเป็นกทมขออย่างมากในยุคกาขาว โดยมีเป้าหมาย สรุปจบ เพื่อให้เป็นที่สุดแห่งธรรมของเขา จึงเป็นโอกาส ให้เรา สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างง่ายดาย โดยการสังเกตอย่างละเอียด ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดกระแสไหลเวียนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เพื่อการเกิดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรมีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ครอบคลุม อย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ทุกนิพพานตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป เชิญพวกเราทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรกันต่อจ้ะ